ไปแดงเป็นคนทรยศนะ เฮ้ยมิสเตอร์บีท เฮ้ย ได้หมอมา มีใครเห็นไหมเอ่ยข่าว เอาแล้วผมมาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผม Herophet โอเคทุกคนตัวใหม่เข้ามาแล้วเมื่อวานวันนี้เราจะต้องเล่นแบบได้รับชัยชนะให้ได้โอเคมาจัดไปชู2นิ้ว มาดูประวัติก่อน ไปเล่นมาแล้วเมื่อเช้า แพ้รัวๆเลยพอชนะก็แบบชนะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ลูกเรือยิงกันเอง มาวันนี้เราต้องชนะแบบใส่สะอาดจัดการเอง มาเริ่มเกมกันเจอห้องเลยเว้ยเฮ้ย มา จะเริ่มแล้ว ดาวเด่นก็วันนี้แถวบ้านผมมีก่อสร้างหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอัดคลิปได้อยู่ แนะนำเอา ป้ายปลอมไปนะป้ายปลอม นี่เสียงค้อนได้ยินปะ <laughs> เมื่อก่อนผมก็ทำนะก่อสร้างเนี่ย จนตอนนี้แบบพอมีชื่อเสียงแล้วเลิกเลย เหนื่อยมากเลยเมื่อก่อนทำเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาครับเดินไปกันน้องส้มนะ เราแกล้งเปิดไฟกระแดงนี่แหละ โอเค ไอแดงเป็นคนทรยศนะ มีหมอด้วยทุกคน ไม่ทันหรอก อ๋อมีศพ โอเคมีศพ มีศพเดินไปก่อนดิ ยิงผมเหรอ อ้าวได้ไวแจ็คมาแล้ว โอเค ไวแจ็ค อ้าวตายเพื่อนป้าไปแล้ว มีคนทรยศว่ะ อ๋อตายไปแล้ว กดศพเลยเว้ย โอ้โห
แต่ชมพูอยู่กับศพ อ้าวแล้วชมพูชมพูอยู่กับศพครับ แล้วศพตายสอง น้องชมพูก่อนก็ได้
มันพูดผมอยู่แล้ว
คุมนะ
แล้วผมเดาใครอะ
ไอ้ไม่รู้อ่ะแต่ตอนไฟดับเว็บแรกไอ้ชมพูแม่งวิ่งแบบมาไวเลยผมก็เลยวิ่งหลบไป แล้วก็ไอ้ทองแม่งวิ่งไล่ผมไอ้ทองน่าจะโจรปะ
ไอ้ยา ยังไงผมก็โดนโหวตอยู่แล้วผมเป็นไวท์แจ็คเนี่ยผมจะเดาเองเดาใครดีวะ แพ้แล้วลูกเรือบอกเลย ผมมาไปเปิดไฟนะผมเป็นจอมโจรตอนแรกไปขโมยบทสีน้ำตาลอะผมได้ไวท์แจ็คมาเดี๋ยวผมเดาเอง เฮ้ยผมเดาคุณโหวตผมไม่ใช่เหรอ เออผมจะเดาอยู่แล้วเดาใครดีวะไอ้เหลืองไอ้ส้มดีวะ ขอคิดดูก่อนนะ
ห้องเต้นรำผมกดเปียโนอยู่เลยนะ ผมรอกด skill ใครเข้าใกล้ผมกด skill ทหารเลยนะ
แล้วจะเดาใคร
ผมบอกแค่นั้นแหละ คุณเดาไอ้ส้มว่าแวมไพร์ไปเลย หรือเดาไอ้ม่วงก็ได้เดาไอ้ม่วงว่าแวมไพร์ดีกว่า เดาม่วงว่าแวมไพร์อ่ะ
โหวตไอ้สีเหลืองไปเดี๋ยวผมเดาไอ้ส้ม โหวตไอ้เหลืองโหวตไอ้เหลืองโหวตไอ้เหลืองไปเดี๋ยวผมเดาส้มให้โหวตไอ้เหลืองไป ลองเดาดิเอ้าเดาไม่ได้เหรอ เดาไม่ได้เหรอวะ เอ้าได้บทมาเดาไม่ได้อ๋อเป็นแค่จำลองไว้แจ็ค อ๋อ นึกว่าเดาได้ <laughs> จะเดาลองเดาดู อ๋อมันเดาไม่ได้ โอเคครับผม ข้อเสียคือป้าพวกเราจะปาดได้มันนานไง มีทหารทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการแล้วกันไหม เป็นไวแจ็คกว่า มีย้อนด้วย มีทหารนะ จบเกม
เจ HEROPHET ว่ะ
แต่พวกมึงนี่เล่นหัวอ่อนมึงต้องให้มันเดาก่อนแล้วมึงค่อยโหวตกูทีหลังอ่ะพวกมึงจำไว้นะลูกเรือ
เออใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมิสเตอร์บีท เฮ้ย เออเมื่อกี้ไม่มีให้เดาแต่เมื่อกี้ใจผมจะเดาอยู่แล้วนะฆ่าตัวตายเลย มาอีกตาอีกตาแวมไพร์ ก็โกงนะก็โกง มาครับผมข้อเสียหลักๆคือปาดช้านี่แหละข้อเสียเลย ถ้าปาดเร็วกว่านี้สักแป๊บหนึ่งจะดีมากเลยมันช้าเกินนะเออ ไม่ถนัดเลยนะสำหรับคนที่เล่นไวๆอย่างเงี้ย อ๋อถ้าเป็นพวกสับเปลี่ยนพวกอะไรอย่างงี้ใช้ไม่ได้นะใช้งานไม่ได้ สับเปลี่ยนไวแจ็คอะไรเงี้ย hunter โจ๊กเบื่อใช้ไม่ได้นะ ไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นบทบาทแบบที่กายภาพอะเจ้าเวลาทหารในอำเภอเงี้ยในอำเภอไม่มีนี่ว่า อะไรอย่างเงี้ยที่กายภาพอะตะกะใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นบทบาทพวกปุ่มโหวตอะใช้ไม่ได้หรอวะ เออเพิ่งสังเกตนะ มาลอยเขียวก่อนเลยไหมฉลาด อยู่กับมินนี่แหละ มินจ๋า สแกนตัว ได้ไวแจ็คมาอีกแล้วโอ้โห ได้แต่ไว้แจ็ค
น้ำเงินเพิ่งเข้ามานะเอาน้ำเงินไปเลยน้ำเงินเพิ่งมาจากห้องคลังอ่ะ
มันมีสีหนึ่งอ่ะมันวิ่งไปตั้งนานแล้วมันไม่ยอมแก้ไฟเลย ผมเป็นนายอำเภออะเดี๋ยวผมไปยิงก็ได้ผม สงสัยคนหนึ่งอ่ะ วิ่งไปห้องไฟแล้วไม่แก้ไฟอ่ะ
คนไหนวะ
ผมเพิ่งไปห้องไฟเมื่อกี้นี้หลังจากต่อบัตรเสร็จ ว่าจะเริ่มเปิดไฟพอดีทีก็เห็นเป็นศพด้วยแหละแต่ไม่ได้กดโหวตผมจะรอหมอไง แต่เหลืองก็กดโหวตซะก่อน
มีคนมุดท่อนะแต่จำสีไม่ได้จำได้ลางๆว่าเป็นสีใส่หมวกอะ ไม่ส้มก็ขาวไม่ขาวก็ชมพูนี่แหละสามตัวนี้ที่มุดท่อ ผมเดินตามมันอยู่อะ แต่มันมองไม่ทันไงผมโมแต่ถ่าย TikTok อยู่ไงเจอสาวที่แอบชอบแต่เขาไม่ชอบผม
เจ็บจี๊ด
ความจริงเนี่ยผมอาจจะเป็นก็ได้นะครับใครจะรู้ครับ
เอ้ย ไปแล้วหนึ่ง
เอาไว้แจ็ค
เดาใครวะ ผมก็ไวแจ็คนะ เฮ้ยวนผมได้ไง ไอชมพูมันรู้แล้ว <laughs> เมื่อ เราไปห้องไฟกับมินไม่ใช่เหรอวะ อ้าวหลุดพอดี โอเคไปหาที่กบดานก่อนละกัน ยิงอุกกาบาต อ๋อคลังเก็บอาวุธนู่นอุกกาบาตมันปิดประตูเยอะแท้ ไปยิงอุกกาบาตก่อนไป ได้หมอมา ให้คนมาเห็นก่อน มีใครเห็นไหมเอ่ยขาว เอ้า
โอ้ว่าแล้วทำไมมันไม่ย้อนสักที โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย เอาไอ้เหลืองไปก่อนเลย
เออคือเมื่อกี้ดูกล้องอยู่แล้วเห็น หมอลากศพมาชุบนะ เป็นสีแดงสีแดงเป็นหมอ แค่นั้นแหละ
คุณน่ากลัวมากนะครับแต่ผมก็เห็นสีแดงลากศพเหมือนกันนั่นสีแดงเขาเป็นคนดีแน่นอน
มันเอาอีกแค่2 วิอะผมชุบฟื้นแล้วเอาจริงๆเลย เอ็งกดเร็วไปอะ มั่นใจเปล่าไอ้เหลือง ผมกลัวมันจะเป็นโจ๊กเลยผมบอกไปแล้วนะว่าเห็นคนใส่หมวกเป็นโดดท่อแต่จำไม่ได้สีอะไรแต่ผมเป็นหมอนะ
ไอ้สีชมพูเดินผ่านผมไปเมื่อกี้อะชมพูผ่านมาห้องคลังอ่ะ
โอเคเอาเหลืองไป เราเป็นหมอ โจ๊ก คิดไว้ไม่ผิดเลย <laughs> เมื่อกี้หน้าลองไปชุบดูนะ <laughs> เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ <laughs> แต่เพิ่งรู้ว่าไวแจ็คเดาไม่ได้นะ จากตอนนี้ที่รวบรวมมาก็คือว่า ตัวกายภาพอะแบบทั่วไปอะสามารถใช้งานได้หมดนะหมออะไรพวกนี้ใช้งานได้หมดแต่ ไอตัวที่ไปปุ่มโหวตอย่างเงี้ย นายกอะไรอย่างงี้ก็ใช้ไม่ได้นะนายก สับเปลี่ยนไว้แจ็คน่าจะใช้ไม่ได้นะแพ้โจ๊กอีกแล้วโอ้โหทุกตาเลย คิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว แต่ตานี้ชนะอยู่นะตาเดียว <laughs> โอเคครับผมก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับแวมไพร์